จริงเหรอเป็นโลกเสมือนเราเนี่ยอุ้ยเฟี้ยวว่ะคล้ายๆ
อ๋อ
Ready Player One น่ะ
ใช่
ประมาณนี้
นี่มัน Ready Player Peg มันอนาคตนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าปะ
ใช่ครับใช่ใช่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า
เพื่อปาปริก้าโห tie-in เฉย
ต้องมีสปอนเซอร์แล้วแหละ
สปอนเซอร์ต้องมาล่ะผมชอบ tie-in
เออต้องมาแล้วแหละเอ้ยเรื่องงาน tie-in นะมามาเฮ้ยผมทำได้ดูผลงานการขายอ่า membership ของผมดิ
ใช่ใช่เก่งมากเก่งมากบอกว่าขายแบบเก่งเลย
การมากเก่งมากกับใจ
นายบอกว่าขายเก่งจนผมสมัครอ่ะ <laughs> ถือว่าเป็นความประสบ
โอเค เฮ้ยถ้าถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยโอ้ผมผมก็ดีใจนะคือผมไม่เคยเรียนเรื่องการทำ marketing อะไรอย่างนี้จริงๆจังๆนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบถึงขั้นขายได้อย่างเงี้ยโอ้ผมก็ดีใจอะชีวิตนี้อะ
ใช่ถือว่าดีว่าว่า
ไม่เคยขายของแบบจริงๆจังๆเนี่ยถ้าไม่นับแบบที่แบบเปิดท้ายขายของมือสองฮะ
ใช่ว่านโอนจัมมาเตอร์
อ๋อเออลืมลืมอู้มีมีมีไฟในมีไฟในฮะ
เพื่อนเพื่อนกลับมาละ เฮ้ยเซนติเนียเหรอโอ้เซ็กซี่ว้าวว้าวว้าวยายเพื่อนหลุดอีกอะ
yes ว้าวว้าว
เพื่อนนิ่งเลยเหรอว่านเพื่อนหลุดจริงๆใช่
จริงเหรอเออ that's too bad
เสียงมันคนแถวนี้เลยอะ อย่านะ
จริงเหรอ
อย่านะโอ้โหเสียงแบบนี้
พี่อยู่ไหน
โอ้
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปช่วย
พี่อยู่แถว เสียงเหมือนคนแถวนี้นะแต่พี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนพูดแบบน่าสงสาร
อู้น้ำน้ำมันราวาเป็นไอติมที่อร่อยฮะ
โอ้โหที่ถึงอยากกิน
เฮ้ยเหยียบได้ไหมเนี่ยโอ้เหยียบได้เหยียบเหยียบได้
อยากได้
เหยียบเหยียบไม่หมายถึงว่าไอหินหินเหลวมันเหยียบได้ผมนึกว่าแบบเหยียบแล้วตาย
ระวังระวังเจ็บ ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกมันจะลดเลือด
เพราะว่าเคยเห็นพับจีอยู่พับจีมันจะเลื่อนรถเฉยๆถ้าถ้าเหยียบแบบหินเหลวนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออพี่ เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ไอ้
ลาวาเอ๊ะ
ลาวาไม่ใช่หินเหลวอ่ะ
จะเรียกว่าลาวาไหมมัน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 ไม่เหลวขนาดนั้นน่ะ
มันก็หินเหลวก็ได้อ่ะ
อืมผมขอเรียกหินเหลวแล้วกันเนาะ อ่าแมกมาอยู่ใต้ดินลาวาอยู่บนดินหินหนืดปะไม่รู้อะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ใช่ เพื่อนเพื่อนเจอโอเคเพื่อนเจอเพื่อนเจอโอ้โหโดนสแกนเต็ม
เจอ อู้กระสุนผมมีน้อยอะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย
ๆเอาดิ
กำลังไปกำลังไป
มันเจ็บมันเจ็บ
เจอแล้วเจอแล้ว
กอกอแตกกอแตกพอดี แตกพอดีโอ้โห
โอเคล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอาแล้วแล้วนั่นพี่ขอขึ้นพี่ขอขึ้นไปชาร์จก่อน
อู้ อู้พี่โอเคไหม
โอเคอยู่
อ่ามันล้มไปสองตัวนะ
อ่า
ถ้ามีอะไรบอกผมถ้ามีอะไรบอกผมได้
โอเคครับ โอเคพี่เคลียร์ตัวหนึ่ง
ตัวตัวมันมีมีตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เก็บอ๋อโอเคเคลียร์แล้วเนาะ
ไม่ใช่ เพื่อนเราเอาเพื่อนเราออกเลยนี่หว่า
เอ้า โอเค helmet Evo shield
เฮ้ยโอ้มันอยู่ข้างบน
อุ้ยพี่โอเคไหมพี่โอเคไหม
ตอนนี้ไม่ว่ามันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ
บนนี้เลยเหรอหาที่หลบก่อนฮะ
โอ้มันอยู่มันอยู่
อุ้ย
มันอยู่ในควันมันอยู่ในควันโอ้ยมัน finish พี่ เออว่านดีดีมากว่าน
อุ้ยมองไม่เห็นอะไร
ว่านกดอีกดฮิวอีพี่กดอีพี่เลยเออ
เออพี่พี่อยู่ไหนเคเค
อยู่นี่อยู่นี่พี่กำลังฟื้นพี่กำลังฟื้นพี่กำลังฟื้น
ฟาดฟาดฟาด โอ้โอ้ ขี่เรียบร้อย
โอเคนะพี่ขอรีก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยของอุ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ว่านเจอของดีเหรอว่านเจอของดีเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันคือแบบโอ้โหกรอบมันมันฟูมากเลยพี่อยากไปรูทไหม
รู้หน่อยรู้หน่อยกระสุนพี่
เคลียร์ยังพื้นที่เคลียร์ไหมผมผมอยากกลับไปรูทของมากเลย
มันจะเคลียร์มันจะเคลียร์
อุ้ย
เกาะเกาะอันนี้ไม่ค่อยดีนะวันที่มันบอก
อะไรวะเนี่ยมัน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 ได้ของดีมากเลยอะเมื่อกี้อะผมไปเจอตัวเฟสเหลืองมันล้มอะของมันดีมากเลยพี่เอาไหมเอาไหม
เอา
ผมว่าผมผมตายแน่เลย
เอาอะไรอ่ะ
นี่นี่พวกนี้เอาไปเลย
ไม่ไม่น้องเอาเกาะทองดีกว่าเพราะว่าเกาะทองมันช่วย
ครับ
แบบถ้าน้องล้มอ่ะพี่จะได้ถ่วงเวลาให้น้องแบบชุบตัวเองได้
นั่นแหละผมกลัวผมใช้ไม่คุ้มไม่ใช่อะไรหรอก
คุ้มอยู่คุ้มอยู่พี่พี่คุ้มกันน้องอยู่พี่คุ้มกันน้องอยู่
อ่ะ โอเคโอเค โอเค
โอเคไป
ไปลุยโอเคทีนี้ก็อุ่นใจละ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ไม่แจมเนาะ
คิมไม่แจมไม่แจมแต่ตุย
เน้นตุ๋ยเน้นตุ๋ย
<laughs> ไม่ไปแจมแต่ตุย
อารมณ์แบบ อารมณ์แบบเขายิงเสร็จแล้วค่อยเนี้ย
<laughs> เออ
แถวเราไม่น่ามีคนนะขึ้นสลิงไปเจอเอาปะ
เอาเลย
ถ้าถ้าเยอะก็ ถอยได้โอเค
ตัวแค่ อ๋อเออโอเคได้ได้
เฮ้ยขึ้นบนนี้ได้วะน่าจะได้นะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินมีคนเดินมีคนเดินแถวนี้แถวนี้
ฝาก
เสียงอยู่ข้างในเสียงอยู่ข้างใน
ไปได้ยินได้ยิน ทำไมผมรู้สึกว่าด้านด้านล่าง
เออมันด้านล่างมันอยู่แถวนั้นนะมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่โอเคอย่าวิ่งอย่าอย่าโผล่อย่าโผล่อย่าโผล่ว่านั่นน่ะอย่าโผล่
ผมผมได้ยิน โอเคโอเคได้ได้ได้
ว่าลองก้มหัวดิก้มหัวก้มหัวมันจะเป็นไง
มันมันฝัน เป็นไงฮะ
ก็มันมันก็เห็นอยู่ดีอะ
<laughs> มันคงมันคงไม่ใช่เกมสำหรับการ stealth จริงๆอะแหละ
ใช่เฮ้ยมาทางเราปะ
เออ
ดูทางนั้นมั้ยดูทางนั้นก่อนดูทางนั้น
แล้วครับ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะเขามาว่ะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมขึ้นบนนี้ เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้
แป๊บนึงฮะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างในเสียงมันอยู่ข้างใน ว่านว่านอ่าระวังนะระวัง
ขึ้นไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางขึ้นทางอื่นเดี๋ยวผมรอไว้
ว่านว่านไปอยู่แถวกล่องไปอยู่แถวกล่องพวกนั้นไปอยู่แถวกล่องพวกนั้น
แล้วฟ้าโกดังเอ๊ะ คอนเทนเนอร์โอเคไหมพี่
โอเคอยู่โอเคอยู่ดีนะมันยังไม่เห็น เหมือนเหมือนมันยิงพี่อยู่นัดนึงอ่ะ
แต่มันเฉียดเหมือนเฉียดเนาะ
อย่านะ ใช่ มันจะอยู่ข้างบน
เฮ้ยสัญลักษณ์เคมีมันเป็นบอกคุณสมบัติของฝานะตรงนี้แล้วเราเริ่มมาฝาอะไรตอนนี้เนี่ยเฮ้ยอะไรวงๆอยู่ด้านหน้า
airdrop airdrop เฮ้ยเสียงมันอยู่ข้างในอ่ะเรารอให้มันสู้กันดีกว่าเราค่อยไปเนาะ
โอเคได้ นี่นะฮะสีแดงคือความสามารถในการติดไฟสีเหลืองคือปฏิกิริยาสีฟ้านี่จำไม่ได้เรื่องสุขภาพมั้งแล้วก็สีขาวคืออ่าคุณสมบัติพิเศษครับอันนี้คือใครที่เรียนเคมีม
เฮ้ยว่าว่า
สี่เนี่ยจะได้เจอตัวนี้แน่นอน
เนี่ยมันเล่นเกมไงให้ได้ความรู้ แถวหน้าแถวหน้ามี airdrop แต่ว่ามันยิงกันแล้วอ่ะเราขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
ตาเอ๋ยิงกันตรงไหนจ้าเฮ้ยมันอยู่คนใหญ่อะใหญ่มันเห็นใหญ่มัน
โอ้เจอแล้ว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 
เห็นไหมมันมันเห็นไหมมันเห็นไหมไม่น่าเห็นเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นไม่น่าเห็น
ไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เราเรา เฮ้ยเราเก่ง hide and seek เสียงมันยิง
อะไร
missile ใส่กันเออเราเราเนียนเราเนียนเราเนียนหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หึ
เฮ้ยไอ้ยะเสียงมันทางซ้าย
หึ อะไร
เฮ้ยเฮ้ยแถวนู้นใหญ่มันเห็นใหญ่มันเห็นใหญ่มันเห็นแถวนู้น
โอเคโอเคโอเค กลาย
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
กลายจาก Battle royale สู่ Hide and Seek
เฮ้ยมันเห็นยังวะมันยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นโอเคยังไม่เห็น มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นโอเคมันยังไม่เห็นเออเดินไปอย่างนั้นแหละเดินไปอย่างนั้นเฮ้ยมันมันใช้โดรนคนนึงมันใช้โดรนมันอยู่ตรงนั้นนะไอ้คนใช้โดรนอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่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  มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า ไปยิงมันดีไหมวะ
อุ้ยเอาแล้วเหรอ
ยัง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 แค่ทำให้มันหลอนแค่ทำให้มันหลอนแบบมันใช้โดรนอยู่อะเข้าใจปะใช่เอ้ยมันยิงกันอยู่แถวโน้นอะโอเคกู
อุ้ยโอ้ตกใจ
สวยงามกูยิงหลังมาเลย
ตกใจหมดเลยเหลือสาม squad นี่ปล่อยให้มันนัวกันไปแล้วอู้
อ่ายิงถูกเกาะมันอ่ากูแจมแล้วกันอ่ากูแจม
<laughs> เจมเลยใกล้อยู่ไกลไหมฮะ
แจม อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะอยู่ตรงแถวนั้นอ่ะ
โอเคโอเค อู้ก็ไกลอยู่ระยะผมยิงผมยิงไม่แม่นด้วยโอเค
ว้า อย่าเพิ่งเห็นฉันนะ
ฮะ <laughs>
วันวันมันไต่มาข้างหลังมันไต่มาข้างหลังโอ้โหโดนสแกนเจอเรียบร้อย
มันควรจะงงว่าแบบมันทำอะไรกันตรงอู้เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงขอบอยู่ตรงขอบระเบียง
ข้างบนปะ ขอบระเบียงเหรอว่านอย่าเพิ่งลง โอ้มันหนีแล้ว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 
โอเคโอเค
เราไต่ตรงนี้ไหมไต่ตรงนี้ไหม
เอาดิไปไหนอะจะขึ้นทางไหนอะ
เป็นไงเพิ่ง เดี๋ยววงเดี๋ยววงบีบก่อนเดี๋ยววงบีบก่อน
โอเคโอเค
เราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปจะเอข้างหลังอีกที
ตะอี
ให้มันสู้กันให้มันสู้กันพี่มีแบบโล่นี้อยู่
โอเค
แต่ไม่รู้กดใช้โล่ไง
อ๋อเป็นป้อมเหล็กใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะที่เราเจอเขาเอ๊ะ
ไม่ใช่ป้อมเหล็ก มันเป็นไอ้ไม่มันเป็นโล่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ไม่ใช่อ๋อ โอ้
เห็นไหมมันเห็นไหมเห็นไหมมันเห็นไหม
ไม่รู้
อืมเป็นไงนะไอ้โล่นี้มันมันกันวง
แต่มันเมื่อกี้เมื่อกี้มันหันข้างมันเมื่อกี้มันหันข้าง
ใช่ ไอ้โล่ไอ้โล่นี้มันกันวงได้เว้ยพี่ก็เลยแบบอ่าเตรียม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 โคตรลุ้นระทึกเลยอะ
อุ้ย
เรียบร้อยเจอกูไอ้สัตว์เอ้ยมาดิไอ้เหี้ยแม่โอ้โห เกาะกูหายเลยว่านหนีก่อนว่านอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ว่านมันมาแน่นอนมันมาแน่นอน
เอานะผมตั้งรับเลยนะ
มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว
นี่นี่ Apex หรือ พับจี วะเนี่ย
ใช่น่าจะเป็นพับพับเป็ก
คือคือมัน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 เป็นการรอแล้วมันรอตึงเหมือน พับจี มากเลยพี่
ว่านว่านเราใช้ซอกนี้ได้เราใช้ซอกนี้เป็นประโยชน์ได้ว่าน เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเรานี่หว่า
เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยอยู่ตรงหน้าเลยอู้อู้มันยิงเอาทะลุได้เหรอเนี่ย
เอาเฮ้ยตัดจิตแม่ไปกูยิงช่วยมึงเลยเนี่ยมึงอย่ายิงกูนะ
โอเคโอเค
ไม่มีไม่มีวงแล้วไม่มีวง
แป๊บ แป๊บนึง
พี่แน่นอนหรือเปล่าวะ
มันมันมี มันมีตัวลงลงวงด้วยอะเมื่อกี้อะมันไปไหนของมันวะ
โอเคมันยิงแล้วไปไปช่วยไปช่วยไปช่วย
รับทราบ โอ้ยมันลงพอดีเลย
มันมันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ข้างล่างปะ
มัน มันลงล่างหมดเลยอะ
เฮ้ยปล่อยมันไปให้มันอยู่ข้างล่างไปแหละ
มัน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 ไต่หน้าผาใช่ไหมนะโอเคปล่อยมันไปแล้วกัน
ให้มันอยู่ข้างล่างแหละบ๊ายบาย เราไปอยู่ตรงกลางดีกว่าว่านเออไหนๆก็ไหนอะ
เฮ้ยเหลืออีกสองสควอตเราใช่ไหมหนึ่งในนั้นน่ะ
มาดิ เราหนึ่งในนั้นแต่มันจะหาวิธีขึ้นตอนไหนก็ว่าไปอย่าง
อย่าบอกนะว่านี่จะชนะเพราะว่าเล่นซ่อนแอบเนี่ย
ใช่ว่านว่านนี่พี่มีอันนี้พี่มีนี่กันวงได้กันวงได้
โอเคโอเคโอเค
พี่มีสองอันพี่มีสองอัน
รับทราบรับทราบ
เราอยู่ตรงกลางว่านเราอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลาง
ได้ได้ได้เอ้ย
เอาดิวงบีบเอาดิเอาดิ
ไอ้เด้มาเด้ ปรากฏปรากฏว่ามันมาจริงแล้วยิงเราตายคู่เลย
เอาดิ แต่ตายคู่คือจบเลยนะ
กล้วยจ๋ากล้วยกล้วยบังไว้หน่อย
อ้าวตายตายหนึ่งตายหนึ่ง อ้าว อะไรวะเนี่ย
เอฟ
อะไรเนี่ย
คุณพี
บอกแล้วอย่าลงล่าง
Apex เป็นเกมซ่อนแอบ
死んでいる。